คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยแม่โจ้ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชนาพรขันธบุตร ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะศิลปศาสตร์ ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งหมดจำนวน เก้าสิบแปด คน ประกอบไปด้วย สายวิชาการ แปดสิบเอ็ด คน สายสนับสนุนวิชาการ สิบเจ็ด คน คณะมีจำนวนบุคลากรที่ได้รับกำหนดตำแหน่งทางวิชาการ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสูงกว่าเป้าหมายที่คณะกำหนดไว้ในแผน คณะศิลปศาสตร์มีแนวทางการดำเนินการและการพัฒนา โดยให้ความสำคัญกับความสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัย ที่ทันต่อความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมและตลาดแรงงาน ผ่านพันธกิจทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านการจัดการเรียนการสอน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะศิลปศาสตร์มีหลักสูตรที่เปิดสอนในระดับปริญญาตรีได้แก่ หนึ่ง หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาอังกฤษ สอง หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชานิเทศศาสตร์บูรณาการ สาม หลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาภาษาไทยสำหรับชาวต่างประเทศ ซึ่งมีจำนวนนักศึกษาของคณะเกินเป้าหมายมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยหลักสูตรภาษาอังกฤษรับนักศึกษาใหม่เกินเป้าหมาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ และหลักสูตรนิเทศศาสตร์บูรณาการ รับนักศึกษาใหม่เกินเป้าหมาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และหลักสูตรในระดับปริญญาโทหนึ่งหลักสูตร คือ สาขาพัฒนาสุขภาพชุมชน นอกจากนี้ คณะศิลปศาสตร์ยังเป็นหน่วยงานหลักในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาศึกษาทั่วไป รายวิชาแกน และรายวิชาเลือกเสรีแก่หลักสูตรต่างๆของมหาวิทยาลัย และเป็นหน่วยงานหลักในการดำเนินการปรับปรุงรายวิชาศึกษาทั่วไปให้แก่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ คณะศิลปศาสตร์เล็งเห็นความสำคัญของการสร้างเครือข่ายกับสถาบันการศึกษาและองค์กรภายนอก ทั้งภาครัฐและเอกชน ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ โดยเครือข่ายความร่วมมือภายในประเทศ ประกอบด้วยเครือข่ายด้านการวิจัย ได้แก่ สมาชิกเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการวิจัยสายมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ หรือ เอช ยู เอส โอ ซี ด้านการบูรณาการการเรียนการสอนหรือผลงานวิจัยกับการบริการวิชาการสู่ชุมชน ได้แก่ ความร่วมมือกับอำเภอสันทราย ความร่วมมือกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ และเครือข่ายเพื่อการบูรณาการการเรียนการสอนสู่การปฏิบัติจริงและการเป็นผู้ประกอบการ โดยทำความร่วมมือกับห้างหุ้นส่วนจำกัด ปางช้างแม่แตง โรงแรมสวนดอกแก้ว และบริษัท Green Value จำกัด ในส่วนของการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับต่างประเทศ คณะศิลปศาสตร์ได้มีการลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ สาม เครือข่าย ได้แก่ หนึ่ง Universitas P G R I Adi Buana Surabaya สอง Universitas Negeri Semarang Faculty of Language and Arts Universitas Negeri Yogyakarta อินโดนีเซีย สาม Universitas Indraprasta P G R I และมีกิจกรรมแลกเปลี่ยนอาจารย์ นักศึกษา Inbound และ Outbound จำนวนมากกับต่างประเทศ โดยเฉพาะประเทศอินโดนีเซีย และการแลกเปลี่ยนผู้ทรงคุณวุฒิวารสารทางวิชาการกับ Universitas Indraprasta P G R I ด้านการวิจัย คณะศิลปศาสตร์มีการส่งเสริมการผลิตผลงานวิจัย ที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ทั้งต่อวงการวิชาการ ชุมชน และสังคม รวมทั้งการบูรณาการกับการเรียนการสอน และการพัฒนาสู่การผลิตผลงานวิชาการเพื่อตีพิมพ์ และการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการที่สูงขึ้น คณะยังได้จัดโครงการบริการวิชาการแก่สังคมเพื่อหารายได้ อบรมจริยธรรมการวิจัยในคน สำหรับการวิจัยทางด้านสังคมศาสตร์ รุ่นที่ สาม ผ่านระบบออนไลน์ เพื่อเผยแพร่ความรู้ด้านจริยธรรมการวิจัยในคน สำหรับการวิจัยทางสังคมศาสตร์ให้แก่บุคลากรของมหาวิทยาลัย และผู้สนใจทั่วไปในการยื่นขอรับรองจริยธรรมการวิจัย สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คณะได้จัดตั้งศูนย์ศึกษานวัตกรรมสังคมและสันติภาพ หรือ เอส ไอ พี เอส ซึ่งได้พัฒนาองค์ความรู้ การศึกษาวิจัยในประเด็นเชิงสังคม นวัตกรรมทางสังคม หาแนวทางสร้างสันติและลดความขัดแย้ง โดยมีทุนวิจัยเรื่อง Research on Citizens' Perspectives on Hate Speech and Tolerance อันเกิดจากความร่วมมือในการทำงานร่วมกันระหว่างนักวิชาการ ภาคประชาสังคม องค์กรสื่อ และหน่วยงานภาครัฐ ทั้งในระดับประเทศและระดับนานาชาติของศูนย์ ด้านการบริการวิชาการและการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม มีการบูรณาการองค์ความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรม การจัดทำฐานการเรียนรู้ หรือ Liberal Arts เอ็ม เจ ยู Channel ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท libarts ดอท เอ็ม เจ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สแลช เว็บ สแลช แชนแนล โดยทำการเผยแพร่คลิปวิดีโอองค์ความรู้ด้านภาษาต่างประเทศ จำนวน ยี่สิบเอ็ด คลิปวิดีโอที่ปรากฏในหัวข้อ สีสันศิลปศาสตร์ สืบสานภูมิปัญญาล้านนา ภาษาและวัฒนธรรม นวัตกรรมสังคมและสันติภาพ ซึ่งภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า คณะศิลปศาสตร์ได้จัดบริการวิชาการสู่ชุมชนและสังคมผ่านระบบออนไลน์ ทำให้คณะสามารถเผยแพร่องค์ความรู้ทางด้านภาษาและวัฒนธรรมได้อย่างกว้างขวาง ด้านการบริหารจัดการ คณะศิลปศาสตร์ยึดหลักธรรมาภิบาล เพื่อเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการดำเนินงาน มีความโปร่งใส ยึดมั่นในคุณงามความดี การปฏิบัติตามกฎระเบียบ ตลอดจนการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และยึดหลักความประหยัด โดยงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีงบประมาณรายรับเงินรายได้จำนวน เก้าล้านสองแสนเก้าหมื่น บาท มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น หกล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท เจ็ดสิบเก้า สตางค์ เงินคงเหลือทั้งสิ้น สองล้านเก้าแสนสามหมื่นหกร้อยสิบ บาท ยี่สิบเอ็ด สตางค์ คิดเป็น สามสิบเอ็ดจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคณะพยายามใช้จ่ายงบประมาณ โดยยึดหลักความประหยัดและความคุ้มค่า นอกจากผลงานตามพันธกิจหลัก คณะศิลปศาสตร์ยังมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญจากหลากหลายสาขาวิชา จึงได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนดำเนินการกิจกรรมขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัย เช่น การร่วมเป็นคณะทำงานขับเคลื่อนการจัดอันดับ เอส ดี จี เอส และ เอส ซี ดี Ranking มหาวิทยาลัยแม่โจ้ กิจกรรมแปลองค์ความรู้ด้านการเกษตรเป็นภาษาอังกฤษจำนวนมาก ภายใต้โครงการแม่โจ้ปริทัศน์ ร่วมกับสำนักวิจัยและส่งเสริมวิชาการการเกษตร และการจัดทำองค์ความรู้เด่นๆ ที่เป็นผลงานของนักวิจัยแม่โจ้ มาจัดทำคลิปรอบรั้วแม่โจ้สู่นานาชาติ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้สู่สังคมและสู่นานาชาติต่อไป